สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแดงมาหดต้นบักนาวเด้อค่ะ ติดเครื่องนี่ค่ะ ติดเครื่อง เห็นบ่ค่ะ ยายแดงติดเครื่องเอาเนาะค่ะเนาะ จ้า ต้นบักนาวห้าหกต้นค่ะ พี่น้องจ้า เห็นบ่ค่ะ บักนาว พี่น้องจ้า นายายแดงติดถนนเด้อค่ะ เด้อ ถนนบ่แม่นลาดยางดอกค่ะ ลูกรังค่ะ พี่น้องจ้า อันที่เสาปูนนี่นายายแดงค่ะ ข้างนี่เหมืองเนาะค่ะ เหมืองน้ำเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เป็นตาอยู่ค่ะ นายายแดงค่ะ มาหดบักนาว มาหดบักม่วงจ้าพี่น้อง เบิ่งน้ำสายายแดงจ้า แห้งลง แห้งลง ฝนบ่ตกเนาะจ้า เบิ่งเอาโลดค่ะพี่น้อง แห้งลง แห้งลงค่ะ ดูดน้ำก็ขึ้นยากละค่ะพี่น้องจ้า น้ำหน่อยลง หน่อยลงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายายแดงเนาะค่ะเนาะ นา